มา เอากินบักเพล
บอกแพ้วหรือบอกเผา
ข้าว
พูดมั่วแล้ว
มะพร้าว
เอิ่ม ระวังเด้อระวังมีงูเด้อ
แอเรียลหนูระวัง
ดอกรับอีกนิดเดียวค่ะอีกนิดเดียว
อีกน้อยเดียวลงไป
เออเรื่อยเลยถึงแล้วเรื่อยเลย นี่หมองเก้าละเรื่อยหมองเก้าละ
เมื่อยแล้วนะแป๊บเดียว
ไป
อย่าเอาที่ละหน่วยคุณเห็นว่าแบกซอยมึงกันแม่มองมึงมองมองมึงเรื่อยมองเก้ามันแม่เรื่อยมองเก้าแม่
แอเรียลูกไปนอนแบบนั้นทำไมอ่ะ
มันสกปรก
เรื่อยมองเก้าเลย
อ้าวของใครอ่ะ ครับเออ ตกหลุม
เอาขึ้นเลยมองเก้ามึงละ
ไปอุ้มน้อง
ไป ไอ้ไอ้ผ้าเนี่ยให้กิน
ยายอย่าไปไก่มันสิฟันหัวมีดบอกเผาสิโลนใส่
เออนั่นละเลยเลย
ไปกินบ่มื้อนี้เย้ตุ่มแตกกระจายคือเก่า
สิหอผู้ใดจังน้อยเนาะบัดนี้เนาะ บ่มีรถไปนำมาเอา
เอาอีหยัง
มะพร้าวสดๆจากต้นนะ
เอาไม่ไหว ลง
แต่บ่
ตอนเขาตอนนั้นเราคำสามมีแซงนี่แซงเดียวเหรอกินกูบ้านแกงเนาะ ตอนนั้นมันอ่อนเบิด
สดๆจากต้นนะจ๊ะ
เอาขึ้นไปเอานะ
บางบางบาง
บางไฟ
ซิมก่อน
เอ๋
มันหลอกไม่แล้ว
เอาไปโอ้ยเฮีย โอ้ยเฮียขึ้นก่อน
เอาลงมาแซงเลยค่อยออกมา
เอาขึ้นไปเอาเนี่ย
อืม
เลยเงาเลย เอาขันบอกอากาศมันหลอกก่อนนะ
โซเชียลข้าวเนื้อกำลังดีเลย
มากิน ซิม สดชื่นไหม
ไปถนนเพื่อสิไป
บ่ได้บ่ไป
มา
โอ้เติมเมียปะครับ
ไม่เหนื่อยเพราะว่า
แล้ววันนี้มันจะถึงไหมอืดเสีย เอามะพร้าวกันที่สวนนะคะ ตอนนี้กำลังกลับบ้านละ เอานะอุ้มบ่แม่นสวนเฮาหนานะอุ้มผ้ามาหลักหนาโดนจับแท้ ไปเหนื่อยไหม เหนื่อยปะ
ไม่เหนื่อย นี่คือของข้า นักแอเรียวนะ
ถึงสามแยกแล้วนะคะทุกคนบายบายฉันไม่ไปแล้วฉันเหนื่อย เร็วๆ
เดี๋ยวมันมีการยังออกมาปะ
ไป อ่ะสีหอดบานไงบ่มันนี่ เต๋อบ่ต้องย่านนะจุ๊บสิเตะให้ เขาบอกว่าหมาเห่ามันไม่กัดไม่ต้องกลัว แต่ถ้ามันวิ่งมาเราก็วิ่ง
วิ่งแล้วแห้ง
หมาเห่าไม่กัดแน่นอน
เอ้าหมามาเห็นแม่เรียว
<laughs> หมาเห่าไม่กัดแต่มันมาแล้วเธอไปไป <laughs> หมาเห่าไม่กัด
อย่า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  หมาไม่เห็นแม่เลี้ยว หมาไม่เห็นแม่เลี้ยว
<laughs> บ๊ายบายไปแล้วนะ
โอเค เลยไปเลย
เขามา